สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เจอกันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 76 นั่นเองนะคะ แล้วก็จะเลยไป 77 ให้นิดหนึ่งนะคะสำหรับหน้าที่ 76 นี้มี 2 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกก็คือ ให้แต่งประโยคจากคำพ้องเสียงที่กำหนดให้นะคะ คำพ้องเสียงคืออะไรคำพ้องเสียงนะคะก็คือคำที่เขียนต่างกันนะ ความหมายต่างกันนะแต่ออกเสียงเหมือนกันนั่นเองนะคะ พ้องมันแปลว่าเหมือนไง พ้องเสียงคือเสียงเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเขียนต่างกันความหมายไม่เหมือนกันเลยก็ตามนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่ารถกับรถใช่ไหมคะ เห็นใช่ไหมรถกับรถนะคะ เขียนต่างกันแต่เสียงออกรถเหมือนกันนะคะอ่ะเขาก็นำมาแต่งประโยคว่า น้ำที่รดต้นไม้กระเด็นเปียกรถของพ่อนะคะ แบบนี้เป็นต้น ต่อมามาทำของเรากัน ข้อ 1เขาให้คำว่าสมุดกับสมุดมา เขาให้สมุดกับสมุดมาแบบนี้ พี่จะแต่งว่าแบบนี้ค่ะ เขาวาดรูปสินสมุดลงในสมุดค่ะ ต่อมาข้อที่ 2คำว่า บาทกับบาท บาท2บาทนี้ต่างกันยังไง บาทดอเด็กกับบาททอทหารนั่นเองนะคะ บาท2บาทนี้พี่จะแต่งว่า น้องถูกมีดบาดจึงซื้อพลาสเตอร์มา 5 บาทนั่นเองค่ะ ต่อมาอันที่ 3 กฎนะคะกฎแบบกฎดอเด็กกับกฎแบบ กฎดอชดานะคะดอเด็กกับดอชดากฎที่แปลว่ากฎแบบนี้กฎลงนะคะกฎที่แปลว่ากฎกติกานะคะสำหรับกฎ2กฎนี้พี่จะแต่งออกมาว่า มีกฎว่าทุกคนห้ามกดขี่ข่มเหงกัน มีกฎว่าทุกคนห้ามกดขี่ข่มเหงกันเป็นไงคะกฎหนึ่งกับกฎหนึ่งอยู่อย่างนี้เนาะต่อมาข้อที่ 4 นะคะขั้วกับขั้วอันนี้พ้องเสียงเขียนต่างกันแบบต่างกันชัดเจนเลยขั้วนี้อาจจะเป็นขั้วไฟฟ้าขั้วผลไม้ก็ได้นะคะอันนี้ขั้วแบบไหนขั้วแบบที่เอาลงไปคั่วในกระทะนั่นเองคั่วกลิ้งหรือข้าวคั่วแบบนี้ใช่ไหมคะ สำหรับขั้วสองขั้วนี้พี่แต่งว่าแบบนี้ค่ะ แม่เด็ดขั้วพริกเพื่อนำไปคั่ว คั่วพริกคืออะไรก็คือก้านของพริกนั่นแหละนะคะที่เป็นเขียวๆอยู่บนพริกสีแดงๆนั่นแหละนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่ 5 เท่ากับเท่านะคะเท่าหนึ่งที่หมายถึงคนแก่และเท่าหนึ่งที่หมายถึงการเท่ากันนั่นเองเราจะแต่งว่าอย่างไรแต่งแบบนี้ค่ะ เด็กๆไม่ควรทำตัวเท่าคนที่แก่เฒ่าหมายถึงว่าให้รู้จักกาลเทศะนั่นเองนะคะ ต่อมาข้างล่างค่ะข้อที่ 6 หาคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือที่เขาเรียกว่าคำพ้องความนะคะกับคำที่กำหนดให้ในข้อ 1 ถึงข้อ 5 และที่เหลือถึงข้อ 10 6 7 8 9 10 ให้เราตั้งคำแล้วก็หาความหมาย หาคำที่มีความหมายเหมือนกันเพิ่มเติมขึ้นมาเองนะคะ สำหรับคำพ้องความหรือว่าคำพ้องความหมายนั่นแหละนะคะก็คือคำที่มันเขียนต่างกันมากออกเสียงต่างกันมากแต่มันมีความหมายหมายถึงสิ่งเดียวกันนะคะอย่างเช่นอันหนึ่งเนี่ยใจอย่างเงี้ยนะคะคำไหนที่มันหมายถึงใจได้อีกก็คือคำว่าฤทัยนะคะฤทัย กะมลแบบนี้นะคะมือล่ะมือคำที่หมายถึงมืออื่นๆก็คือกร หัตถ์ นะคะ คำที่3หัวที่หมายถึงหัวเนาะก็อย่างเช่น ศิระศิระก็หมายถึงหัวนะคะ หรือเกษา หมายถึงตายหมายถึงตายก็อาจจะใช้เป็นคำนี้คุ้นกันหน่อยนึงนะคะมรณะ หรือว่าใช้เป็นวายชนก็ได้นะคะ ต่อมาคำที่5ชีวิตชีวิตก็ง่ายๆเลยค่ะชีวาชีวันชีวะอะไรก็ได้นะคะ ต่อมาคำที่6เราจะลองคิดคำขึ้นมาเองพี่จะเอาเป็นคำว่า น้ำละกันนะคะน้ำคำที่7พี่จะเอาเป็นป่าคำที่8พี่จะเอาเป็นไฟ คำที่9เป็นภูเขา คำที่10เอาเป็นลมนะคะโอเคมา คำ ที่หมายถึงน้ำคำอื่นๆก็คือคำว่าชนแบบนี้ก็ได้นะคะชนกับวารีก็ได้ คำที่หมายถึงป่าคำอื่นๆเอาเป็นคำว่าอารันอารันได้ไหมอารันได้นะคะหรือว่าวนาก็ได้นะคะ ต่อมาคำที่หมายถึงไฟ อย่างที่เราเคยอ่านไปอัคคีภัยใช่ไหมคะไฟภัยที่มาจากไฟคำว่าอัคคีหรือว่าคำว่าเพลิงก็ได้นะคะเพลิงก็ใช่ไฟเหมือนกันคำว่าภูเขาล่ะภูเขาก็เป็น คำว่าสิงขรนะคะสิงขร กับคำว่าพนมนะคะพนมพอพานนอนนี้เอ้ยนอนหนูมอม้านะคะพนมลมล่ะลมคำที่หมายถึงลมก็คือคำว่าวาโย วาโยหรือมารุตก็ได้นะคะมารุต ถ้าสมมุติน้องๆตั้งคำอื่นขึ้นมาอย่างเช่นคำที่หมายถึงดอกไม้หมายถึงก้อนเมฆหมายถึงท้องฟ้าหมายถึงพระอาทิตย์หมายถึงพระจันทร์หมายถึงผู้หญิงแบบนี้นะคะน้องๆสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะว่า คำไวยพจน์ใน Google นะคำไวยพจน์นะคะแล้วก็ตามด้วยคำที่น้องๆต้องการนะคะอย่างเช่น ผู้หญิงอย่างเงี้ยนะคะผู้หญิงคำไวยพจน์ผู้หญิงหรือว่าคำไวยพจน์ดอกไม้แบบนี้นะคะต้องการหาคำไหนก็ค้นเข้าไปเลยนะคะหรือว่าคำไวยพจน์น้ำก็ได้เช่นกันนะคะคำไวยพจน์น้ำมีเยอะมากถ้าไม่อยากได้คำว่าชนกับคำว่าวารีก็ลองไปค้นหาคำอื่นดูนะคะ โอเคต่อมาลงมาดูหน้าที่77หน้าที่77ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกครั้งหน้าสุดท้ายของแต่ละบทก็คือการคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนั่นเองนะคะน้องๆก็คัดกันด้วยนะคะถ้าครูให้คัดก็คัดนะครึ่งบรรทัดเองนะคะแป๊บเดียวเสร็จเนาะแล้วทีนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในบทต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย